สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คือวันนี้ เรามีเรื่องสำคัญจะแจ้งให้ทราบใช่ไหม คือเราตัดสินใจแล้วค่ะ หลังจากคุยกันมานาน ป๊าแม่พริมใช่ไหม เราจะเลิก เก๊กก่อนดิ เราจะเลิก ไม่ใช่เราพิมพ์ จะเลิก อยู่โรงเรียนปัจจุบันแล้วค่ะ จะย้ายโรงเรียน อ๋อเป็นไง เดี๋ยวพอเปิดเทอมใหม่ขึ้นมสามจะย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าโรงเรียนใหม่ให้ฟังทำไมย้ายอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวจะเล่ามีหลายคนถามเรื่องน้องพริมว่า เออ จิ๋วว่าอยู่
วางแผนการเรียนยังไงให้ลูก
เออวางแผนการเรียนยังไง ตอนเล็กๆอยู่อะไรยังไงทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษได้หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มแรกเลย เล่าเลยค่ะ ตอนอนุบาลจำได้ไหม ไม่รู้เพราะว่ายังเป็นเด็กอนุบาลไง
อ๋ออยู่แสงโสม
ทำไมถึงไปอยู่แสงโสมคะ
เออไม่รู้ค่ะใกล้บ้าน
ไม่รู้ก็คือว่า
แสงโสมโรงเรียนเดียวกับใครคะ
โฟร์
โฟร์
รู้ไหมว่าทำไมป้าแม่ให้ไปอยู่โรงเรียนแสงโสมไม่ไม่ได้ไปตามโฟสนะไม่เกี่ยว
รู้ว่า ตอนนั้นยังไม่รู้จักโฟร์เลย รู้จักแต่เจน่าเฮโลอ่ะเพราะเจน่า
หนูจำความไม่ได้แน่เนาะ
ใกล้บ้านเหรอคะหรืออะไร
ไม่ใช่
ไม่รู้
ไม่ใช่ก็คืออย่างเอาอย่างแรกเลยอ่ะเราก็รู้จักแสงโสมจากจาน่าเจโลแหละเพราะเขาไปอยู่ก่อนแล้วก็ใกล้บ้านด้วย อันนั้นก็คือเป็นแค่เหตุผลหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือแสงโสมเป็นประตูสู่สาธิตเกษตร สาธิตประสานมิตรสาธิตแบบพวกโรงเรียนเจ๋งๆอ่ะโรงเรียนที่ปหนึ่งที่เขาอยากเข้ากันจริงๆอ่ะโรงเรียนปหนึ่งที่เขาอยากเข้ากันก็คือหนึ่งในนั้นก็คือสาธิตเกษตร
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบสามสิบสี่ปีเอ้ย
ตอนน้องพิมพ์สามขวบอ่า
สิบปีที่แล้ว ใช่ คือสมัยนู้นน่ะมันต้องสอบกันเข้มข้นมากในการเข้าโรงเรียนสาธิตเหล่านี้
อืมใช
แล้วเราต้องไปโรงเรียนแสงโสมเพื่อจะไปเตรียมความพร้อม
่
อืม
ใช่เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเขาเน้นแบบว่าเรียนเพื่อให้ไปสอบเข้าอันนี้ได้
ซึ่งจะเข้าโรงเรียนแสงโสมก็ไม่ธรรมดานะต้องไปจองตั้งแต่แบบเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นยังอุ้มไปต่อแต่
เบบีอ่ะ
เบบีน้อย
ไปจอง
อุ้มหนูไปแบบ
ต้องไปจองนะ
หนึ่งขวบครึ่งมั้งไปจองไว้ก่อนจริงป๊ากับแม่เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเด็กเรียนนะเนาะเป็นเด็กเรียนเด็กสายวิชาการ
แล้ว dekjew ไม่เรียนตรงไหนคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นเด็กที่แบบ
dekjew เรียกว่าเด็กกิจกรรมแล้วกันอืม
เออเออนี่เกียรติกิจการเป็น
อ่าแบบว่าก็ไม่จบเนี่ยแบบเด็กเนิร์ดหน่อยอะไรแบบนี้แบบตั้งใจเรียนเด็กหน้าห้อง
ใช่ใช่ก็แบบว่าตั้งใจเรียนเรียนพิเศษเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เลยอยากให้ลูกอะไปเข้าสาธิตเกษตรเพราะว่าแม่ตอนที่แม่อยู่เตรียมอะเตรียมอุดมอะเพื่อนจากสาธิตเกษตรอะเยอะมากแล้วเด็กสาธิตเกษตรที่มาอยู่เตรียมทุกคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนๆอะเป็นแบบคนดีน่ารักนิสัยดีทุกคนแม่ก็เลยชอบโรงเรียนนี้เนี่ยพอพอใกล้ๆจะสอบเข้าสาธิตเกษตรคือตอนปหนึ่งเนี่ยนะมันต้องไปติวใช่ไหมป๊าป๊าคือตั้งแต่อสองแล้วแบบว่ามันแบบ
อืม
ไม่ใช่ว่าไปอยู่ดีๆอ่ะไปเรียนพิเศษไปสมัครไม่ได้แม่ต้องไปอ้อนวอนขอร้องโรงเรียนคุณครูสอนพิเศษเจ้าดังเนี่ยว่าให้รับพริมด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเราเพิ่งมารู้ตอนอสองว่าเขาเขาอะสมัครจองเรียนพิเศษเพื่อสอบเข้าสาธิตเกษตรตั้งแต่เด็กอะอยู่ในท้อง
ฮะ
<laughs> ตกใจใช่ไหม ก็คุณครูบอกว่าคุณแม่คนนั้นเนี่ยเขาจองตั้งแต่ลูกเขาอยู่ในท้อง
เดี๋ยว มีมากกว่านั้นอีกนะก่อนที่จะไปเริ่มติวอ่ะต้องทำแบบฝึกหัด แล้วสังคมของโรงเรียนแสงโสมอ่ะแม่แม่เขาจะเอานี่มาชีตซีหลอกแจกกัน
อืมอืมอืม
ให้เด็กๆอ่ะไปทำแบบฝึกหัดตั้งแต่เนี่ยสามขวบ
อืม ใช่
สามขวบทำแบบฝึกหัดทุกวัน
ตอนนั้นให้พิมพ์ทำพิมพ์ก็ทำอยู่เลย sequence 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 ทำใหญ่เลยใช่ไหมเออ
ทำแบบฝึกหัดทุกวัน ใช่ก่อนไปติวอีกอ่ะนึกออกไหม
อืม
แล้วตอนไปติวเนี่ย แล้วไม่ใช่ว่าลูกเรียนอย่างเดียวนะ สมมติลูกไปเรียนพอเขาจะเว้นไว้ครึ่งชั่วโมงสุดท้าย ให้พ่อแม่ไปนั่งเรียนด้วย หนูหนูจำความไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะ
ให้พ่อแม่ไปนั่งเรียนจริง
ใช่ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยจะได้
จะต้องกลับมาสอนลูกต่อ
รู้ว่าครูอะสอนแบบไหน จะได้เอามาสอนลูกได้
ครูพ่อแม่กลับไปสอนแบบสไตล์พ่อแม่ไม่ได้
ต้องสอนแบบครูเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเด็กจะงงว่าอ่ะก็ก็ครูสอนแบบนี้แล้วแม่มันสอนแบบนี้ถูกไหมอ่ะแต่ว่าป๊าบอกว่าไอโรงเรียนที่หนูไปเรียนอ่ะแล้วเขามีทริคสอนแบบเนี้ยคือป๊าแบบไม่ไหวป๊าบอกว่ามันสอนแบบเนี้ยทำให้เด็กสมองเสียไปหมดเลย
ต้องสอนแบบที่ครูบอก
ก็คือว่ามันไม่ได้สอนให้เข้าใจแล้วทำได้ในทุกโจทย์แบบ มันสอนแบบทริคที่แบบมันต้องจำหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันแบบมันไม่ได้อ่ะมันแบบหลังจากหนูไปเรียนแล้วหนูจะแบบทำทำข้อสอบได้แย่ลงแม่ว่า
อืม คือตอนเด็กๆที่ป๊าสอนหนูทำแบบฝึกหัดเองที่บ้านเนี่ยป๊าแบบภูมิใจมากหุ้ยเด็กจิ๋วมันเก่งมาก
ทำ sequence ได้ทุกข้อมาแบบไหนทำได้หมด
เก่งมาก คืออาศัยแบบว่าไม่ได้สอนแบบทริคอ่ะคือให้เขาดูเองว่ามันควรจะเป็นยังไงเออปรากฏว่า
เออจินตนาการพอไป
พอไปติวปุ๊บอ่ะไม่ได้คุณต้องวิเคราะห์แบบนี้แยกมาเป็นแบบนั้นดูจากหน้าดูจากหลัง
ทำไม่ได้ อืม
มันแบ่งเป็นแบบนั้นแบบนี้โอ้โห
สมองเสียหมด
มันอีกอีกอย่างหนึ่งเลยมันอีกแบบหนึ่งเลยอะคนรูปแบบเลยอะ
อืมแล้วเราก็เลยคิดว่ามันมาผิดทางเปล่าเนี่ยเราก็เลยแบบเอาไงอะแต่ว่ามันเดินทางมาถึงแบบอสามแล้วอะมันจะต้องเข้าแล้วก็เลยแบบอ่ะก็ลองดูแล้วกันแล้ววันที่ไปสอบอะแม่แบบเศร้ามากเลยเพราะว่าหนูไปสอบหนูจำความไม่ได้เพื่อนหนูแบบมันร้อนมากด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบฤดูร้อนเพื่อนหนูบางคนเป็นลมเด็กเด็กอนุบาลสาม
ไปสอบอืม
มันร้อนแล้วเครียดบางคนเครียดอ้วกอะไรแบบเนี้ยจริงแบบ
โหมันแบบอยู่ในสนามรบเลยอ่ะ
จริงแล้วแม่แม่ก็ยืนรอกันเต็มโรงเรียนเลยนะแล้วหนูอุ้ยน้องคนนั้นน่ะอยู่ห้องท้ายๆอ่ะแล้วแบบว่ามันอยู่หลังห้องร้อนเป็นลมน้องคนนี้อ้วกออกมากลางห้องน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแม่
คือพอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันเพื่ออะไรเนี่ย
นี่เรามาทำอะไรกันอยู่
ใช่มาหยุดตรงจุดนั้นเพื่ออะไรมันไร้สาระมาก
เออเราเอาลูกมาทำอะไรอ่ะเราสงสารลูกมากเราไม่ต้องการให้ลูกแบบแบบมาแข่งเรียนมาอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยแบบเปลี่ยนป๊าเราเปลี่ยนเลยจากสาย
หักดิบเลย
หักดิบจากสายวิชาการเปลี่ยนเป็นสายลันล่าเอนเตอร์ตอนหนึ่งไปสอบเข้าสาธิตเกษตร
entertain
แล้วก็สอบไม่ติดก็เลยไปรุนพัฒน์
ไม่ติดอ่าไม่ติดก็เลยไปดรุณพัฒน์คือสอบไม่ติดก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติเลยคนที่เก่งที่สุดในโรงเรียนแสงโสมอะที่คิดว่าต้องติดก็ไม่ติดคือเข้าใจเปล่าว่าเด็กอะอนุบาลสามอะ condition ในวันนั้นเด็กอาจจะแบบมีอาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหรืออะไรอะ
ป่วยอะไรอย่างงี้
คือมันวัดกันที่วันนั้นวันเดียวเลยอะเข้าใจป่ะฉะนั้นมันแบบมันมันก็ไม่ควรอะโรงเรียนดรุณพัฒน์เป็นโรงเรียนสองภาษาที่แบบเรียนทั้งไทยและอังกฤษเราก็เลยบอกเออมันก็ตอบโจทย์จริงๆอะเราอะอยากให้น้องพิมพ์ได้ภาษาอังกฤษเยอะๆใช่ป่ะแต่ว่าป๊ากับแม่มีความกลัวไม่อยากให้อยู่โรงเรียนอินเตอร์
อืม
ทำไมอะคะ
เพราะสมัยก่อนอะโรงเรียนอินเตอร์อะมันจะมีตอนที่แม่มันแบบ รู้อะรู้ข้อมูลอะมันก็จะมีไม่กี่โรงเรียน แล้วเด็กเด็กอินเตอร์จะเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างมีอีโก้สูง แล้วก็จะไม่แบบค่อยนอบน้อมต่อผู้ใหญ่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเหมือนกับมันสอนแบบวัฒนธรรมฝรั่งถูกไหมอ่ะ
ซึ่งไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะแต่ว่าเขาจะเป็นสไตล์เป็นสไตล์
ไม่ได้ผิดแต่ว่าเราเป็นคนไทยไงเออมันเป็นสไตล์ทีเนี้ยเราเราแค่ไม่ชอบ
อืม
เราก็เลยไม่ให้หนูไปแล้วแบบพอมาเจอดรุณพัฒน์เออเป็นโรงเรียนไทยที่แบบมีเรียนภาษาอังกฤษเยอะแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยใกล้บ้านด้วยแล้วก็เขาจะเน้นแบบไม่ได้ว่าไม่เน้นวิชาการเลยนะแต่ว่าไม่ได้แบบวิชาการจ๋ามากเขาจะเน้นเป็นกิจกรรมเยอะให้เด็กได้ทำนู่นทำนี่ก็ happy ดีนะแล้วเขาได้ภาษาอังกฤษจากดรุณพัฒน์เยอะป ห้าเทอมสองนะคะน้องพิมพ์ก็ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติเซนต์สตีเฟนค่ะ
ไหนตอนแรกบอกไม่ไปอินเตอร์ไงฮะ
ก็เปลี่ยนใจเพราะว่าพอไปดูแล้วชอบแล้วแบบว่าเออเด็กก็คือไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอกอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างหนึ่งโรงเรียนเนี้ยมันเป็นโรงเรียนที่เล็กเขาดูแลทั่วถึงแล้วก็เด็กเนี่ยไม่ได้แบบว่าอินเตอร์จ๋าเหมือนโรงเรียนใหญ่ๆนะปาเขาปาชอบเข้าใจว่าอย่างนั้น
เหมือนบางโรงเรียนใช่ใช่
แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กโรงเรียนอินเตอร์ทุกคนจะไม่ดีนะคะมันก็มีดีและไม่ดีในคนละแบบอะไร
อืม เออเออ
อืม
อย่างนี้
เออ
แต่เด็กจิ๋วไปอยู่แล้วภาษาอังกฤษเป็นไงฮะ
ดีขึ้นค่ะก็แบบว่าการ communicate กับต่างชาติหรืออะไรเงี้ยมันก็ถูกต้องขึ้นเพราะว่า
เพราะเด็กจิ๋วเขาเลยมาบอกว่าตอนมาอยู่เซนต์สตีเฟนแล้วเนี่ยย้อนกลับไปดูตอนดูรุนพัฒน์เนี่ยถือว่าภาษาอังกฤษยังพูดแบบผิดๆถูกๆอยู่เลยถูกไหม
ใช่คือตอนนั้นน่ะคิดว่าตอนอยู่ดรุณพัฒน์ใช่ไหมคิดว่าเออพูดได้แล้วเนี่ยแต่พอย้อนกลับไปดูคือเออตอนนั้นคือแบบได้แค่แบบไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ย
อืม
เป็นประเด็นที่เราอยากจะแชร์เพราะมีคนถามว่าจะวางเส้นทางการศึกษาให้ลูกยังไงอันเนี้ยขอบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจวางไว้แบบนี้นะแต่ปาว่ามันก็ดีนะ
มันเป็นเพราะเผอิญเนอะ
ตรงที่ว่าตอนอนุบาลเนี่ยเราเรียนภาษาไทยก่อน
อืม
อย่างน้อยเนี่ยเป็นคนไทยภาษาไทยให้มันได้ก่อนเพราะว่าเด็กอินเตอร์บางคนเนี่ยภาษาไทย
อืม
พูดไทยไม่ได้เลย
เนี่ยไม่ไม่ค่อยได้เหมือนเอาง่ายๆตัวอย่างทุกคนเห็นครับอยู่อะครับเนี่ยภาษาไทยเนี่ยเวลาเขาพูดเนี่ยคือบางทีไม่เข้าใจใช่ไหม
น้องพิมพ์เนี่ยได้ทั้งไทยได้ทั้งอังกฤษก็คือว่าพอเขาเขาจะมีความแน่นภาษาไทยอ่านออกเขียนได้คือไปอยู่ไปอยู่อินเตอร์นี่คือเรียกว่าเก่งภาษาไทยเลยอ่ะ
ใช่ได้ certificate ด้วยเพราะว่าแบบว่าภาษาไทยดีเพราะว่าโรงเรียนเก่าเขาสอนภาษาไทยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออแล้วก็พอมาอยู่นี่ก็ได้ภาษาอังกฤษ
ก็คือจาก ก็คือจากโรงเรียนอนุบาลที่เป็นโรงเรียนไทยปุ๊บมันค่อยๆปรับมาเป็นสองภาษาก่อนไงในชั้นประถมถูกไหมอ่าทีนี้พอจะเข้ามัธยมเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นอินเตอร์ซึ่งถ้าเกิดถามว่าเอ่อไม่ได้เรียนอินเตอร์ตั้งแต่แรกเนี่ยตั้งแต่อนุบาลเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันมันทันไหมทันนะเพราะว่าเพื่อนน้องพิมพ์บางคนมาเข้าอินเตอร์ช่วงแบบประถมปลายหรือมัธยมก็ยังพอทันใช่ไหม
อืม อืม มันก็ทันอยู่นะ
ทันค่ะ
มีมีมีก็มีมานะก็
อืม
บางคนเขามาเข้าแบบมปลายหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาแบบตั้งใจเขาก็ทำได้นะคะ
ยังได้ คือมันอาจจะเหนื่อยแหละยอมรับว่ามันต้องมีเด็กจะต้องเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าจากไทยเราต้องมาเป็นภาษาอังกฤษมาเรียนทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยแต่ว่าในที่สุดก็จะปรับตัวได้แหละ
อืมจากตอนแรกแนววิชาการเราเบนมาเป็น entertain ใช่ไหมดรุณพัฒน์ก็ไม่ได้เน้นวิชาการ อ่าที่ที่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเซนต์สตีเฟนเนี่ย
เซนซิเฟน
ก็ไม่ค่อยได้เน้นนะ
คือ ถึงเรื่องการบ้านก่อนนะคือบางวันมีบางวันมีวิชาสองวิชาบางวันก็ไม่มีเลย
เรียกว่าส่วนมากอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีกันบ้าน
ส่วนมากไม่มีส่วนมากไม่มี
พอสั่งข้อห้ามว่าห้ามทำการบ้าน over สามสิบนาทีถ้าเกิดว่าทำเกินสามสิบนาทีแล้วให้หยุดไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าทำเกินไม่งั้นเดี๋ยวจะเครียดอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ เขากลัวเด็กเครียดอะไรอย่างงี้คิดว่าพิมพ์สบายเกินไปเราเลยอยากให้พิมพ์ได้รับความลำบาก
เห็นแล้วอิจฉา อิจฉามาก
อิจฉามากคือชีวิตบ้านก็อยู่ใกล้โรงเรียนมากเชื่อไหมว่าโรงเรียนเลิกสามโมงอ่ะบางวันสามโมงสิบห้าสามโมงยี่สิบนอนอยู่บนเตียงแล้วกลับมาถึงบ้านแล้ว
แล้วตอนเช้าเพียงแค่ยี่สิบนาทีไปถึงโรงเรียน
ก็ไปโรงเรียนมันมันใกล้มาก
ไม่รู้วันนี้ตื่นเจ็ดโมงยี่สิบอะไร
เออ
หนูรู้ไหมบางคน
เงี้ยก็แบบ
ตื่นเจ็ดโมง
อยู่บน บางคนเดินทางไปโรงเรียนสองชั่วโมงหนูรู้ไหม
บางคนตื่นตีสี่ตีห้า
ใช่ บ้านเพื่อนหนูอะอยู่สุโขทัย
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่
อยุธยาอยุธยา
สุโขทัยมันตื่นตั้ง
อยุธยา
มันหกชั่วโมงมาชั่วโมงสี่หรือห้า
อยุธยาอยุธยาอยุธยา อยุธยาได้ไหมคะ
แล้วมาเรียนที่เซนต์สตีเฟนเนี่ยเหรอ
อยุธยาถูกไหม
อยุธยาอยุธยาพอไหวเวลาว่างทำอะไรคะ
ยังพอเป็นไปได้
ไปเที่ยวกับเพื่อนกินข้าวดูหนังติ่งคุยกับเพื่อน
ติ่ง
ชีวิตมีความสุขมาก
ติ่งเล่นเกมอ่านฟิก ดูซีรีส์
อืม
เออเนี่ยโอ้โห
ก็คือชีวิต complete มากแบบมีความสุข
ชีวิตมันมีความสุขมากแบบว่ามันมันมันว่างอย่างเงี้ยการบ้านอะทำการบ้านเร็วทำทำทำเสร็จแล้วเหรอเออมีแผ่นเดียวหน้าเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบว่างเกินทีนี้ก็เลยบอกว่าโอเคช่วงโปรโมชั่นของหนูได้หมดลงแล้วตั้งแต่อยู่นี่คือเป็นช่วงสบายเนี่ยหมดลงตอนนี้ป๊าบอกว่าเราต้องให้ลูกเราได้รับ
เพราะจะเข้ามปลายไง
ได้รับความกดดันบ้างตอนนี้มันไม่กดดันเลยเพราะว่ามปลายแล้วเดี๋ยวจะเข้ามหาลัยควรจะกดดันเราเยอะ
ไหนไปติ่งไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนอ่ะ
เออนี่เครียดมาก จะไปติ่งตอนไหน
แต่ว่าเราโอเคอะเราไม่ได้แบบว่า เยอะขนาดนั้นเออ
ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เรายังคงไม่มีการติววิชาการอยู่แต่ว่าย้ายโรงเรียนที่คิดว่าเหมาะสมเออก็คือโรงเรียนอะไรคะ
อืม คือ คือโรงเรียนสาธิตเกษตรอินเตอร์คือจริงๆแล้วเนี่ยแม่ survey หลายโรงเรียนแล้วก็พบว่าโรงเรียนสาธิตเกษตรอินเตอร์เนี่ยเวลาแม่ดูก็ไปดูว่าเออน้องมมหกที่จบจากที่เนี่ยเข้าที่ไหนบ้างแล้วมีพี่มหกที่สาธิตเกษตรอินเตอร์เนี่ยเข้าคณะที่พิมพ์อยากจะเข้าเนี่ยได้หลายคนเราก็เลยมองว่าโอเคฉะนั้นน่ะครูก็น่าจะเป็นแบบที่ปรึกษาหรือผลักดันหรือการเรียนการสอนน่าจะเป็นแนวทางที่ทำให้เราอ่ะไปถึงจุดหมายที่เราต้องการได้เราก็เลยเลือกที่นี่แล้วไปสมัครแล้วก็สอบอ่ะสอบได้เราก็เลยทำการย้ายค่ะโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่มีกิจกรรมเยอะซึ่งเขาบอกว่ามันก็เหมาะกับพิมพ์ด้วยเพราะว่าพิมพ์ก็จะชอบแบบ
กิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
เออมีกิจกรรมโน่นนี่ด้วยทั้งกิจกรรมทั้งการเรียนอะไรเงี้ยพิมพ์น่าจะ happy มีความสุขที่นี่ได้อะไรอย่างงี้ก็คือเดี๋ยวน้องพิมพ์เนี่ยจบจากเซนต์สตีเฟนก็คือจบมสองแล้วพอมสามเนี่ยก็คือจะย้ายไปอยู่สาธิตเกษตรอินเตอร์ค่ะก็จะมีภาคปกติเนี่ย ห้องหนึ่งถึงห้องเจ็ดส่วนห้องอินเตอร์เนี่ยมีหนึ่งห้องก็คือห้องแปดนะคะ
ถ้าใครจำเอด้าได้เนี่ย
เอดามีคนถามหาเอดาบ่อยๆ
เอด้าอยู่ที่นี่
เอดาอยู่สาธิตเกษตร
งานเกษตรแต่ว่าอยู่ภาค ไทยไม่ใช่ภาคไอพี
ภาคไทยอ่าแล้วก็ก็เดี๋ยวอาจจะได้เจอกันมีโอกาสได้เจอกัน
อืม ก็คือเรียนแยกกันแต่ว่าเอ่อ facility หลายอย่างก็ใช้ร่วมกันเรื่องโรงอาหารเรื่องอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็มีกิจกรรมร่วม
ใช่
กีฬาสีอะไรเนี่ยซึ่งเด็กจิ๋วก็ใฝ่ฝันเขาเมื่อก่อนเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยเขาอยู่โรงเรียนที่มีแต่เด็กน้อยๆอ่ะบอกไปเลยจิ๋วชั้นหนึ่งของหนูว่ามีเด็กกี่คน
กัน สามสิบ
ทั้งชั้นเลยนะ
อาอยู่สามเสนอังอยู่โยธิน
ห้องหนึ่งกี่คน
ห้องหนึ่งห้าสิบแล้วยังมีกี่ห้องไม่รู้ว่าคือ
สิบ สิบกว่าห้อง
สิบกว่าห้องสิบสองห้องสิบสามห้อง
คือเหมือนกับว่าระดับชั้นหนึ่งของเขาอะยังเกือบจะมากกว่านักเรียนทั้งโรงเรียน <laughs> อีกอะ
ก็คือมันจะมีเจอผู้คนมากมายที่จิ๋วใหญ่เจอใช่ไหม
ใช่เขาว่าอยากแล้วเขาเขาเห็นแบบเพื่อนไงแบบเวลากิจกรรมกีฬาสีอะเหมือนกีฬาสีโรงเรียนไทยมันเป็นกิจกรรมที่แบบเขาเรียกว่าสำคัญยิ่งใหญ่อะแล้วโอ้ยดูดิเขาเล่นกันอย่างนี้อย่างนี้เขาทำอย่างนี้เขาซ้อมแล้วโรงเรียนเขาแบบกีฬาสีแบบเล็กๆอยู่ในห้อง
ยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ไม่มีกีฬาสี
อันนึง มันเป็นเออไอ
มันเป็น
<laughs> มัน
เฮาส์เออ
House Day House Day
อย่าเรียกว่า กีฬาสีเลยไม่เรียกว่ากีฬาสีแล้วกัน
เออก็เลยเขาแบบพอ
คือมันเป็น House อะค่ะโรงเรียนหนูมันจะไม่มีสีนะคะไม่เหมือนโรงเรียนอื่นมันจะเป็น House เช่นแบบมีกรูด้าไฮดราเอราวันดราก้อนอะไรอย่างเงี้ยมีสามอัน
เป็นบ้านๆ
อืม
สี่อันสี่อัน
เหมือนเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อะเออเหมือนแฮร์รี่
ใช่แล้วก็พอไปอยู่โรงเรียนใหญ่อะมันก็จะมีที่จิ๋วเขาชอบนะคือมีเรื่องราวรู้ป่ะมันมีคนนั้นคนนี้ไปห้องนั้นห้องนี้ไปชั้นนั้นชั้นนี้มันมีเรื่องราวนู่นนี่เข้ามาในชีวิตเยอะแยะครับ
เออ อยาก อยากรู้จัก เขาบอกว่าอยากมีประสบการณ์ว่าแบบว่าเฮ้ยมีเพื่อนเป็นอย่างงั้นมีเพื่อนเป็นอย่างงี้อะไรอย่าง
ใช่
ใช
เงี้ยใช่เปล่า
มันจะมี่เพื่อนเยอะแยะอะไรเงี้ย
ใช่เขาก็เลยแบบอยากอยู่โรงเรียนใหญ่ขึ้นโอเคอันเนี้ยน่าจะแบบว่าเติมเต็มความต้องการอันนั้นลองดูอะไรอย่างงี้อา
อ่า
แล้วก็ยังไม่ทิ้งภาษาอังกฤษนะอืม
ยังไม่ทิ้งภาษาอังกฤษเพราะว่าอันที่ไปอยู่เนี่ยเป็น
เป็นระบบไอพี
ไอ พี ก็คือยังคงเป็นอินเตอร์
ยังสอนเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมคะ
สอนเป็นภาษาอังกฤษเป็นคุณครูเป็นฝรั่งเลยยกเว้นบางวิชาเช่นวิชาภาษาไทย
อ่า เอา
แต่ตอนนี้ปัญหาใหญ่ตอนนี้คืออะไรรู้ไหมคะเด็กจิ๋วเขาสนิทกับเพื่อนปัจจุบันมาก
อ๋อเสียใจเลยคือตอนแรกก่อนหน้าเนี้ยยังยังแบบเออไม่ค่อยยังแบบเออเหมือนกับยังจูนไม่ติดกับกลุ่มที่มันยังไม่เหนียวแน่นน่ะแต่พอจะย้ายเกิดเหนียวแน่นขึ้นมา
กลุ่มเนี้ย กลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มเพื่อนที่ดีที่สุดแล้วอะ
คือเหนียวแน่นมากรักกันมากแล้วแบบว่าจะต้องจากกันเศร้าเลยอะพิมพ์นาเขาจะไปเป็นเด็กกระโปรงม่วงแล้ว
แล้วตอนนี้คือเป็นเด็กกระโปรงเทาเหรอคะ
ใช่
เออ
อ่า
คือเด็กจิ๋วว่าใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กที่หนูชอบสีม่วงจำได้ไหมเมื่อก่อนหนูอยากใส่ชุดสีม่วง
ใส่ชุดนักเรียนสีม่วง
อยากได้รถสีม่วงทุกอย่างสีม่วง
จริงเหรอ
จริงตอนเด็กๆอ่ะ
ตอนนี้หนูสมหวังแล้วนะ
ได้กระโปรงม่วงแล้วเดี๋ยวนี้ผมเนี่ยปกติจะปล่อยโรงเรียนอย่างนี้นะต้อง
อืม
ใช่
มัดหรือถักเปียแล้วผูกโบสีม่วงเอ
อ๋อ
อืม
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
อ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ต่อไปเราก็จะมาอัปเดตให้ดูเดี๋ยวพอมีการแบบว่าเดี๋ยวได้ชุดนักเรียนมาอะไรเงี้ย
ได้กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น
เอ่อ มาลองมาอะไรเดี๋ยวจะแบบมาอัปเดตให้ดูลากันไปก่อนแล้วไว้เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะมาอัปเดตให้ดูให้ให้ฟังอีกนะคะอ๋อใครเป็นเด็กสาธิตเกษตรหรืออะไรมีคอมเมนต์อ่ามาเขียนได้หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันนะน้องพิมพ์หรืออะไรอย่างนี้
ค่ะ มาเขียนบอกได้นะคะ อ่าบางคนอยู่ภาคไทยอยู่ภาคไอพีก็มาเขียนได้หมด
ก็มาแล้วถ้าเกิดน้องพิมพ์ไปจริงๆช่วยมา
ฮะทำไมถึงมีไม่ไปไม่จริงด้วยเหรอ
ทักทาย อ๋อไม่ไม่ไปถึงว่าถึงเวลาไปเออถึงเวลาที่ไปอ่ะ
ถ้าไปแล้วถึงเวลาไปแล้วก็มาทักด้วยนะคะ
อืม
ช่วยเข้ามาทักทาย make friend กับน้องพริมด้วยนะค่ะโอเคอ่ะลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ใช